สบายดี มื้อนี้ส่งหลานบ่มีเวียกหยังเลยสิมาเบิ่งพ่ออุ้ยเพิ่นสิก่ออ่างปลาให้อยู่ทางลุม อยู่ทางลุมอ่านอ่างน่ะ ไว้จะเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาให้น้องคิตตี้โอ้โกย หาวกระดอลูก ไปเบิ่งพ่ออุ้ยไปไปเอิ้งพ่ออุ้ยก่ออ่างปลาให้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ กำลังหอดขั้นตอนนั้นยังยืนคำชี้หัวแอวอยู่ เอาไปเบิ่งกันเลย ไปเบิ่งกันเลยไปเบิ่งกันเลย นะใส่หัวใส่ความคืดแต่ก็อ่างฟ้าเท่านั้นจ้ะ
อ๋อสีที่พืชก่อน
ใส่ความคืดแท้
ที่พืชก่อน
เออจังสันเอ้ยเทพื้นก่อนเอ้ย
ที่ก่อนแล้วก็ที่พืชล่ะ ให้ปูนมันไหลออกนอกเนาะ
เออ ตัวนี้ก็สิแต่ว่าเฮาสิเฮ็ดเพียงอันนี้ซื่อๆเถอะวะ
เอ๋ก่อขึ้นอีกก้อนหนึ่งที่งอดขึ้น ก้อน สองก้อนหนึ่งนะก่อขึ้นคือก่อขึ้นสูง
อันนี้ตัดเอานั่นก็ได้ อันนั้นฮะ
เอ๋ซอกท่ออยู่
อันนี้
ซอกหาท่อสิฝั่ง
เอาโลเลยฮะ
ซอกหาท่ออัดก่อน
อ๋อหยอดขี้เหล็กก็งามแท้ คันบ่มีอันโอ้ยอยากอยากมีของตัวเองแล้วก็บ่ได้คิดว่าอยากกระดักกระดอ มันบ่น้อยโพดบ่ ค่ะ สวัสดีค่ะว่าเบิ่งลูก นี่เพิ่นก็ค้นขี้ดินทรายมาใส่แต่บ้านนี่เนาะ เพื่อว่าจะเทพื้นเทหยังเด้พี่น้อง อ่าเพิ่นเอาเอาปูนแดงเลยได้ก่อค่ะ เพิ่นไปเอาอัน ปูนอยู่อัน บอดเขาก่อกำแพงของนางใหญ่เอามาสองเป่า แถวนี่ เสะ ตัวแม่เป็ก แม่มดแดงนะ อยู่ในตลาดเขาก็ขายกองหนึ่งหาพัน
เดี๋ยวลงพื้นพู้นแหล้วหาวิธีเอียงของมันเนี่ย
เออ
ต้องได้เอียงใส่
<laughs>
เฮ็ดแต่มันขักเลยเนาะน้ำไหล
จะสิเอาเอาปลานิ่นบ่หรือสิเอาปลาหยังใส่นี่
ปานนี้แหละ
โอ้ขอปลาดุกฮะ สิใหญ่กว่า
ปลาดุกมันบ่ปานใดนะคนบ่สู้กินนะ ปลาดุก ยามเลี้ยงปลานิลไว้หรือใครแน่ ผู้ใดก็กินได้เด้
มันนานไงปะนินนะ
อ๋อเถอะสินานจัง แป๊บเดียวนึง บ่ได้โดนไหน
ท่านจะเอา ไปเอาตัวปวกคือเบาหน้าเอาเกลือปลาแล้วเสือ
ปลา
อันนั้นอยู่
มันมีหัวอาหารของมันเด้ หัวอาหารนั่นเขาเอิ้นหัวอาหาร ของมัน
อ้าพอดินไผ่พักนี่เป็นไงนี่ ว้าน้ำลายเหือย น้ำลายเหือยแล้วค่อยตอนนี้ จะหน่อยเพิ่นละคมมือนะฮะ โอ้ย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 มึงเปิดหัวอะกึบกับเป็นหัวโล้นแล้ว
ตัวน้อยๆตดความมาดับ
เออ
อุ้ย ตดกระเหม็นอีก เดี๋ยวนี้นะ
โอ้ย เอามานั่งกินอยู่พี่นะ
วะ
บ่มันไหม เออ
นั่นน่ะอีสุก
มามามากินตำมะม่วง
มึงนี่
ตอนเช้าเช้า
มันให้ที่พื้นก้อนก็
นะ แล้วก็แล้วเมื่อละอ้อมเมื่อนี่ก็ ยังแต่บ้านด้านนี้มันยู่ปูนเข้ามาเทดิ
เขาจะให้มันไล่ออก แล้วข้าปูนไล่ออก
เฟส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 
ดูที่ลงที่เรา
ไอ้สิอยากให้ปูนไหลออกว่า
ตัวเย็บเป็นเพิ่นบอกจะได้บอก
บ่ บ่
อืม
เฟสเฟส
บ่ส
เจ้าอยากบ่ลูกบ่ กิตรีน้อยกิตรีน้อย หน้าผากอินเดียยังไม่ทันเอาออกอยู่
เอาเย็บที่ดินนะใครเฮ็ดง่ายนะ
นักหลง
ละมุดละมุดได้
ได้ห่มเนาะในนี้เนาะ
นางได้ หนัง
ผมขี้เล็กหั่นแหละ
อ๋อ แต่ยังบอกอันนั้นก่อนสนะ
เอา
เดี๋ยวเฮ็ดเป็นหูตัวสีอ้อทางใดแล้วตัวปล่อยน้ำ
เน่
เขาว่างแล้วแห้งแล้ว
เน่เป็นหูเลย
เราบอกอยู่ทางนั้นพุ่น ก็บ่เฮ็ดท่อย่างเลยเด้อ
อ๋อท่อใหญ่มันปลามันรอดออก
โอ้
ซ้ำนี่ก็ น้ำ บ่ได้ใส่หลายแต่น้ำ ใส่เพียง
จะพอยัง
เราคนบริษัทบ่เขาเจ้านี่ฮะ
อยากสู้
เห็นเขาส่งงานก็ส่งทางคอมเนาะสบาย
บ่แม่นลาวเลยผัวเลย
เป็นอาจารย์สมัครอยู่กสิกรรม
อืม จำป่าไม้
เพื่อประมาณ
เออ
งานอะไรบริษัทอยากจะซูบบ่ เอาซูบอันนั้น
เมียยาสูบอยู่ในนี้
เออซูบมันเอาไปสวรรค์
ผัวหาเป็นหยังเกาะ
อาสาสมัคร
อาสาสมัครป่าไม้ เอ้า
ส่งมาตัวอย่างที่ อืมหมด อืมหมดหมดเนี่ยมันเด็กไฟมันเด็กไฟมันเด็กไฟ
ว่าสิได้เมื่อบ้านก็บ่ได้เมื่อส่ำใดเนี่ย
คุณสดา
มันบ่มีเงิน มีแต่ฝากเงินเมื่อเอา
อืม
คือกัน
หาลางเทื่อก็มีแต่ไทเจ้าสิได้เดินทางไกลอีกได้เนี่ย
ไปซะเถอะ
หาไทเจ้าสองผัวเมียแหล้วไป
ไปซะ
<coughs> ไปกวดตาหมอนั่นแหละพ่อกับแม่มัน
มันบ่ไข้บ่
เออมันเป็นอะไรนี่เบิ่งดีกว่า
เบื้องครัวมันแดงเลย
อันเบิ่งขวานี่มันแดงหลายเลย
เพราะว่ามัน
แต่ละเทื่อมันเจ็บก็เจ็บเบิ่งขวาหลายเลย เบิ่งซ้ายเนี่ยบ่ปานใด
แก้วตามันบาด
บ้านบ้านอันอยู่หั้นทงปงจักเถอะว่า
ห้องทงโป้ง
โรง โรงหมอปัวตาพงปง
ห้องหมอ
เออเออเออหั้นแหละหั้นแหละแหละไปถามเอานั่นนำพ่อครูแหละมื้อเช้านี้พ่อครูก็เขียน
ทงวง
ถามอีหยังก็ไปหา
มาหยัง
ป้องเนี่ยข้อยก็ยังไปมาอันอุบัติเหตุแล้วอันน้ำตาไหลออกทางนี้น่ะ
เขาโลดแหละ
ข้อยก็ยังไปมาเหรอ
เออ อยู่บ่อนปงปงหั้นแหละเอออยู่บ่อนปงปง
เออข้อย <laughs> อยู่ว่าข้อยข้อยได้บัตรได้แต่บ่ฮู้ว่ายังอยู่หั้นหรือบ่ยัง เฮาเฮาบ่เคยไปแล้วเขาถามว่าเฮามีบัตรบ่เฮามีบัตรแล้วแล้วเฮาบ่มีแล้วเขาเฮ็ดบัตรหา
เออ อันนี้ก็โรงหมออยู่ในนี้เราก็ไปสองสามเทื่อแล้ว
อันนั้นมันโรงหมอปวดตาโดยเฉพาะเลยอันนั้นน่ะ
อือ อาศัยแต่เจ้าแหละไปบัดนี้ฮะข้อยบ่บ่จักทางไปเลย มืดตึ๊บ เพิ่นว่าสิก่อสามสามก้อนขึ้นพี่น้อง ก่อสามก้อนขึ้น
มันบ่ได้อันนั้นนะมันก็ธรรมดา
ตอนแรกจั่งสิเทพื้นเพิ่นว่า อ่า มาฮอดนี่ก็แม่นางใหญ่ก็ลาป้าลาลุงลาพี่ลาน้องไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องครอบครัวสาวภูไทแหน่เด้อ ถ้าสำเร็จคลิปหน้าเนาะจั่งสิคอยมาเบิ่งอีกว่า มันน่ะเป็นแนวใดต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย